สวัสดีครับว่าผมผมเขียนดีโปรเกม นะครับผมวันนี้ครับเราอยู่เกม Roblox กับแบบที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense นั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้ครับเราก็ยังอยู่ในกับ รายการธุรกิจเกมเมอร์นั่นเองนะครับ โดยที่วันนี้นะครับเราก็จะบอกว่า เราก็ได้เคลียร์ story หกด่านแรกเรียบร้อยนะครับผมพาไปดูนะครับ ด่านดาวนาเมกนั่นเองนะครับ คือเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เริ่มด่านที่เจ็ดเลยนะครับ และตอนนี้ครับผมก็ได้เล่น ดาวนาเมกจนได้นี่นะครับโกคู อันนี้กดเลยดีกว่า โกคูห้าดาวนั่นเองครับเก็บไว้นะครับ เป็นตัว เอาไว้ตีแอร์นั่นเองนะครับ ถึงว่าจริงจะมีฮอกแล้วก็ตามนั่นเองนะครับ ช่างมันเถอะ ถึงจะมีโกคูสุพรีมก็ตาม ซึ่งวันนี้นะครับผมเราก็จะมา คือ part หนึ่งก็สอนการหาเงินออนไลน์ part สองก็เริ่มก็เริ่มก็เริ่มหาเงิน part สามก็ part สองก็ ก็ ก็ ทำให้มันเก็บเงินได้เร็วขึ้นส่วน part นี้นะครับผม เราก็จะมา เราคือมันก็เป็นคล้ายๆกับแต่ละ part นั่นเองนะครับ แต่มันก็จะไม่เหมือนตรงที่ว่า หลังจาก part นี้ไปเนี่ยผมจะ เริ่มเจาะไปเรื่องช่วงแล้วทุกคนก็คือว่า คือผมเนี่ยจะไม่ทำคลิป บ่อยๆทีๆอย่างนี้แน่นอนก็คือว่า คือจะอยู่ดีก็มาโผล่อาจจะเริ่มมีตัวดีๆแล้ว อะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าเวลาแบบสุ่มตัวละครอะไรเงี้ยก็อาจจะถ่ายเก็บไว้นั่นเองครับ ซึ่งเป้าหมายของเราก็คือเป้าหมายส่วนตัวที่ดีนั่นก็คือซาสึเกะนั่นเองนะครับ เราต้องการมันในการเล่น story mode นั่นเองนะครับ ง่ายๆสั้นๆนะครับอยากได้นั่นเอง เราก็ต้องถึงความจริงเราก็ต้องมาสุ่มมันนะครับผม แต่เราจะสุ่มให้ประหยัดที่สุดก็คือ เพชรเนี่ย คือถ้าได้ตัวห้าดาวก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า ผมเนี่ยยังไม่อยากสุ่มตอนนี้นั่นเองนะครับ อยากให้ ซาสึเกะสี่ดาวขายนะครับ แต่ว่ามันต้องเป็นสี่ดาวมันไม่เป็นห้าดาวไปเลยเพราะมันห้าดาวก็ต้องใช้ดวงนะครับผม สี่ดาวเนี่ยมันยังไม่ต้องใช้ดวงอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ คือ part นี้จะเป็น part สั้นๆนั่นเองนะครับผม ก็คือ ตอนเนี้ยผมกำลังหาเก็บตัว beta ที่ beta story อยู่นะครับผม ให้มันได้เยอะๆนะครับผม คือคลิปไอธุรกิจเกมเมอร์คงอาจจะมีประมาณไม่เกินสิบ part นั่นเองนะครับอาจจะมีสิบ part ก็ได้ part ที่สิบก็ขายรหัสนั่นเองนะครับ หรือว่าเวลาลง Trial Mode อะไรเงี้ยก็จะมาถ่ายเก็บไว้ตลอดนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนั้นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะแยะนะครับ แล้วผมก็จะเก็บเพชรไปเรื่อยๆนะครับ รอตัวละครที่ตัวดีๆขายนั่นเองนะครับ ส่วน Story Mode เนี่ยผมก็จะเอารหัสโซโซโซมาช่วยเล่นนั่นเองก็คือรหัสรหัสหลักนั่นเองนะครับ วางตัวดักทายไว้นั่นเอง โอเค นี่เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมเกี่ยวกับธุรกิจเราธุรกิจของเกมเมอร์นั่นเอง จะพูดว่าธุรกิจร้อยล้านแน่เลย และรถก็เสียงดังเกินไป โอเคครับทุกคน วันนี้เราก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคือไม่ได้พูดอะไรเยอะ เยอะมากมายผมก็จะแค่มาอธิบายนั่นเองนะครับ อธิบายว่าอาจจะคือคืออาจจะไม่ได้เจาะตลอด ถ้าเจาะตลอดนี่ อาจจะมีประมาณแบบแบบสามสิบสี่สิบ part เลยนะครับผม วันนี้เราขอไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง KeandeeProgame ด้วยผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ